สวัสดีครับสวัสดีครับทำไง โอ้คุณยายคืน <laughs> โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้ก็คืน
อ้าวโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ย
ยาย
นะครับเป็นเกียรติกับลูกหลาน
น่ารักน่ารัก
ตัน
คืน
โอ้
กำไร
เอา
คืนต้น ไม่มีผลไม่มีกำไร
เอา <laughs> คุณยายคืน ขอบคุณมากๆครับครับ นะ
คืนต้น
ไม่มีดอก <laughs> คืนเท่าทุนเนาะ
ผลกำไรอยู่ที่
<laughs> คืนเท่าทุนอยู่ที่เดิม ถอนเร็วก็ไม่มีดอกเนาะ <laughs> ถอนเร็วไปหน่อย <laughs> นะทุกท่านนี้ก็เป็นภาพแห่งความสุขนะครับที่เรานะครับ
เจดีไซน์เขา
วันนี้ จะได้ ร่ำลาผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
กินข้าวเสร็จยัง
เราก็ร่ำลาผู้เฒ่าผู้แก่
เอาเหรอ
นะครับ
คิดว่ากินข้าวเสร็จแล้วก็จะได้
ก่อนกลับ นะครับปกติเอกกี้ซียูนะครับ อยู่บ้านก็จะรดน้ำดำหัวพ่อเนาะ แม่
อ๋อ
แต่มาที่นี่เราก็มีผู้เฒ่าผู้แก่มีอะไรด้วยแล้วก็นะครับทำไปในคราวเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็
คุยมาน้องยกมาน้อง
โอ้เอา
ជាល្អសុខសប្បាយកុំឲ្យមានមោះគ្រោះការគិតត្រាបានប្រុសដូចចិត្តប្រាថ្នា ហើយមានតែความ សុខความ ស្រួល សា
จ้า สาธุ
ធុ
สมเนเคเจกเจกนำคุณเจ้ามันเมียนสดีเจมันเมียนสดีโอยก็สมตึกระเมียตึกเศร้าตุจุจือจุใด
วันสำคัญ ទេ សំខាន់ នេះ ញ៉ាំ
โอยไปตะเจตะจมสโอดองกำมันยังก็ไม่เมียนคลุนก็ไม่เมียนระเงียเมียนกำลังวังชาโอ้ยอายุมั่นขวัญเย็นอายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกหลานนานๆรักและเคารพ
ចា ឲ្យ មានជាល្អ សុខសប្បាយ
สา
จะ
យាយបានពឹងមេឃប្អេកបនតទៅមុខឲ្យមានជាល្អសុខសប្បាយ ទឹកត្រាបា នត្រូវ ដោយចិត្ត ប្រាថ្នា សាធុ
จ้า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  จ้าสาธ
สาธุครับผ ม นะฮะ
ุ
បាយឆ្នាំម្ដ ងបាយដូម្ដង
<laughs> ผม แปลไม่เป็นนะพี่น้อง <laughs> ก็ขออภัยด้วย <laughs> ก็ เป็นเรื่องที่ดีนั่นแหละครับนะอวยพรกันให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะ ตามความเชื่อของคนไทยเราโบราณเรานะครับพี่น้องเนาะ นะครับ <laughs>
អូម្នេះមកម៉ែប្រាអយមក
นะทุกท่านก็
មុនជាង
ถือว่า
โอ้ยปัดเสียงวัน
อิ่มอกอิ่มใจกันแล้วพี่น้องนะครับอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วตอนนี้ก็ นะครับ นู่นฮะ
សុខសប្បាយអាយុវែងជំហេ
ให้เกียรติจุ่ม
คุณตา
យ៉ាក់ ជុំ
ทำไมกระดาวกระทาย ធ្វើការឲ្យ មាន អុយបាន ស្តាងឲ្យ ច្រើនច្រើនឲ្យជោគឲ្យ លៀបឲ្យ ជ័យ
គិត ប្រាថ្នា គួ សុំត្រា ឲ្យ មានតែ ឲ្យមានតែ ភោគ តែលៀបចូល មក ប្រាក់ម៉ឺន ប្រាក់សែន ចូលម ក
ทำไม មាន មោះគ្រោះ ការให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดูเด้อโนพองใหญ่โนพองตาโนพองอมโนพองบางឲ្យតែជាទៅជុំមានស្ដីកកោហៅគ្នាមានស្ដីក៏និយាយគ្នាប្រាប់គ្នាបង្កប់ គ្នា ពងយើង ក៏មាន
មិន មានគ្រោះ មានលៀង លើយ ជើង សារំថ្មី លើយក៏ ឲ្យជា ល្អរបស់ ទាំងអស់
តា โนพង គ្នានោះ ហើយ សប្ងៃ ជា ល្អទៅជាទៅជុំ
ពុត្រា ទៅមាន ความ សុខความស្រួល
สาธุ
สาธุครับผม
មុខគឺមាត់
เรียบร้อยแล้วพี่น้องครบถ้วนกระบวนความเนาะ ครับตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว เดี๋ยวเราก็จะจัดเตรียม ของนะครับ เดินทางกลับเนาะนะครับ เตรียมของเดินทางกลับกันวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ระหว่างทาง
ดูกล้วยสวยมากเลยกล้วยลูกใหญ่ใหญ่
โอ้โห
มันอิ่มนะกล้วยมันอิ่มนะ
โอ้โห
อันนี้อะไรไม่เขียวเสวยฮะ
นี่คืออะไร นี่เตรียมของกลับแล้วใช่ไหมนี่
เขียวเสวย
นี่เขียวมีกล้วย มีมะพร้าว โอ้ เอา สวยงามนะ
กล้วยลูก
เอออ่ะ
กล้วยน้ำว้า
เอออ่ะอ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย